สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ฝันร้ายแห่งแอมะซอน ปลิงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่โตได้เกือบครึ่งเมตร ป่าแอมะซอนนั้นนะครับ ถือเป็นสถานที่ทางธรรมชาติที่มีความหลากหลายทางชีววิทยามากที่สุดในโลก และมันคือหนึ่งในป่าที่อันตรายที่สุดในโลกเช่นกัน โดยคุณสามารถพบเจอสัตว์ที่ทำให้คุณขนหัวลุกได้หลายชนิด ตั้งแต่ปลาปิรันย่า งูอนาคอนดา จนไปถึงปลิงยักษ์แอมะซอน ปลิงหรือทากดูดเลือด ถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่สุดสยองที่นักเดินป่าหลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ในขณะที่ปลิงส่วนใหญ่ที่มีขนาดเล็กกว่านิ้วมือของคนทั่วไป แต่สำหรับปลิงยักษ์แอมะซอนมีขนาดใหญ่กว่านั้นมาก ปลิงยักษ์ชนิดนี้นะครับ จะมีขนาดระหว่าง สามสิบ ถึง สามสิบห้า เซนติเมตร แต่ขนาดใหญ่ที่พบอาจยาวได้ถึง สี่สิบหก เซนติเมตร และพวกมันถือเป็นสัตว์จำพวกปลิงน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยปลิงยักษ์แอมะซอนสามารถพบได้ในป่าดิบชื้นของดินแดนเฟรนช์เกียนาและพื้นที่ใกล้เคียงของประเทศบราซิล โดยถูกค้นพบครั้งแรกโดยวิกตอเร กิลิอานา นักธรรมชาติวิทยาชาวอิตาลี ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ในช่วงเวลานั้นเองนะครับ ปลิงยักษ์แอมะซอนแทบจะเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันมาราวกับสัตว์ประหลาดในป่าลึก เนื่องจากขนาดที่ไม่ธรรมดาของพวกมัน มีเรื่องเล่าที่บอกว่าพวกมันสามารถดูดเลือดของมนุษย์ที่โตเต็มวัยจนหมดตัวได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า มีคำกล่าวอ้างที่บอกว่าปลิงยักษ์เหล่านี้สามารถรวมตัวกันเพื่อจัดการม้าและวัวได้ด้วยการดูดเลือด ส่วนในทางวิทยาศาสตร์นั้นนะครับ พวกมันมีงวงแหลมเหมือนเข็มที่สามารถเจาะเข้าไปใต้ผิวหนังถึง สิบ เซนติเมตร และสามารถดูดเลือดได้ในอัตรา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งห้า มิลลิลิตรต่อนาที และน้ำหนักตัวของมันจะเพิ่มขึ้น สามถึงหก เท่า การดูดเลือดเพียงครั้งเดียวทำให้พวกมันมีชีวิตอยู่ได้นานหลายเดือน โดยไม่ต้องกินอาหารอีกเลย จริงๆ แล้วนะครับ ปลิงยักษ์แอเมซอนได้รับการประกาศให้สูญพันธุ์ไปในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ก่อนที่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอกเตอร์รอย ซอเยอร์ ค้นพบตัวอย่างปลิงที่โตเต็มวัยสองตัว ภายในสระน้ำที่อยู่ในเฟรนช์เกียนา โดยหนึ่งในนั้นนะครับ ถูกตั้งชื่อว่าคุณยายโมเสส ที่ประสบความสำเร็จในการผสมพันธุ์ และสร้างอาณานิคมใหม่ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ตัวอย่างนี้นะครับ ได้ให้กำเนิดลูกหลานถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัว หลังจากคุณยายโมเสสเสียชีวิต ร่างของมันนะครับ ก็ถูกนำไปไว้ในคอลเลกชันสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแห่งชาติของสถาบันสมิธโซเนียน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ